前方有危险！
อยู่บ้านชั้นสอง
前方有危险！
เฮ้ยคนกระโดดเจ็บแล้วนะ
标记了一处地点。
หน้าทางไหนอะ ใครโดดลงเนี่ย
ไปก่อนดีกว่าเผื่อเพื่อนมันมา น้ำมันเหลือขีดเดียวเอง หาน้ำมันเอ้ยมีรถจอด
标记了一处地点。
บนบ้านนะ
我需要配件。
เจ็บนะบนบ้านเจ็บมากเลยหน้าต่างเนี่ย
เฮ้ยมันมาไงวะตัวเนี้ย โอ้ เลือดเหลือขีดเดียวเอง
บอด
ไม่น็อกอยู่แปลว่าเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ
เอ้าทิ้งปืนผิดหายเนี่ย บนบ้านหรือเปล่า
我需要药品。
หมดยังอะ เคลียร์หมดยังอะเปิดเหลือตัวนึง เหลือตัวนึงจริงด้วย
ดีอะผมยิงหลังให้นั่นน่ะอาจารย์ ยังไงยิงกันเละเลยเฮ้ย
前方有危险！
เอายิงหน่อย ไม่หมดน็อกเลย
ตาย บอทว่ะ เฮ้ยปั๊มยิงฟรีนะเนี่ยวิ่งอยู่ซ้ายฟรีเนี่ย
前方有危险！标记了一处地点。
หมดพี่ ไปเลยมันมีตัวยิงอยู่ข้างบนอีก
标记了一处地点。
อาจจะเจอก็ได้บ้านเนี้ย มาแล้ว ตัวมันกระเด็นเลย อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
标记了一处地点。
ปืนแรงอย่าง PMK
标记了一处地点。
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หมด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  ยางแตก
前方有危险。处地点。
ออกไปล่างนู่นนะ
标记了一处地点。前方有危险。
โอ้โดนบ้านยิงว่ะมันโดนบ้านนี้ยิง
标记了一处地点。
หน้าเนินมีที่เล่นไหมหน้าเราอะ
มันต้องไปเนินใหญ่ต้องไปต้นไม้ใช่แต่มันจะมีตัวหรือเปล่า
标记了一处地点。
สองตัวเหรอเดี๋ยวผมต้องค้ำให้ก่อนอะ โยนมากแค่สองเลย วิ่งเกือบดาว ถ้าไปรีบไปนะ
ตายเลยน็อกน็อกไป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 
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้วไปเลยไปเลยไปหมดไปหมดเลย ไปเลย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 ผมค้ำให้
บ้านน็อกนะ
มันต้องชุบเพื่อน มันก็มีม้าไหมไม่เอาม้ามาวะ
เอาเรื่อง อยู่ไหนวะ
วิ่งมาแล้ววิ่งแล้ว
โอ้โหมันหลบระเบิดพอดีเลย